เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมธุรกิจบางประเภทในไทย ถึงมีหน้าที่สำคัญในการเป็นเหมือนด่านหน้าเพื่อต่อต้านการฟอกเงิน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการรายงานธุรกรรมกันครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญมากและก็อาจจะใกล้ตัวกว่าที่หลายคนคิดด้วย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาพร้อมเงินสดก้อนใหญ่ สอง ล้านบาท เพื่อจะมาขอทำธุรกรรมอะไรบางอย่างด้วย ในสถานการณ์แบบนี้เราต้องทำยังไงตามกฎหมาย นี่แหละครับ คือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นได้ และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ และนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันครับ เราจะเริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมธุรกิจเหล่านี้ถึงมีความสำคัญ แล้วไปดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องรายงานทำยังไงในทางปฏิบัติ มีสัญญาณเตือนอะไรที่ต้องคอยระวังบ้าง แล้วมีข้อยกเว้นไหม และสุดท้ายเราจะมาปิดท้ายกันด้วยบทบาทที่แท้จริงของผู้ประกอบการในภาพรวมทั้งหมดครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อแรกเลยทำไมอาชีพอย่างคนขายเพชรพลอย หรือนายหน้าอสังหา ถึงถูกกฎหมายกำหนดให้เป็นผู้เฝ้าระวังทางการเงินด้วยล่ะ มาหาคำตอบกันครับ เหตุผลก็ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าสินทรัพย์มูลค่าสูงๆ อย่างเช่น อัญมณีที่ดินของเก่า หรือแม้แต่การลงทุนในตลาด ของพวกนี้เป็นอะไรที่น่าดึงดูดมากสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนเงินที่ได้มาแบบไม่ถูกกฎหมาย ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ดูสะอาด ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ยากขึ้น กฎหมายก็เลยอยากให้ผู้ประกอบอาชีพเหล่านี้มาเป็นเหมือนหูเป็นตาช่วยรัฐสอดส่องความผิดปกติครับ เอาละครับทีนี้เรามาถึงหัวใจของเรื่องนี้กันแล้ว กฎหมายเนี่ยเขาวางเงื่อนไขหลักๆ เอาไว้แค่ สอง อย่างเท่านั้นเองนะครับที่บังคับว่าจะต้องมีการรายงานธุรกรรม ซึ่งจริงๆ แล้วเข้าใจง่ายมากๆเลย บนสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับ เรามีธุรกรรมเงินสด ซึ่งก็ตรงไปตรงมาคือเกี่ยวกับการใช้เงินสดจริง ๆ กับอีกอย่างคือธุรกรรมน่าสงสัย ซึ่งคำนี้จะครอบคลุมกว้างกว่ามาก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเงินสดเสมอไปด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองประเภทนี้ก็จะมีเกณฑ์การพิจารณา แล้วก็กรอบเวลาในการรายงานที่แตกต่างกันออกไปครับ สำหรับธุรกรรมเงินสดนะครับ ตัวเลขที่ต้องจำให้แม่นเลยก็คือ สอง ล้านบาทครับ ไม่ว่าจะรับเข้ามาหรือจ่ายออกไป ถ้าเป็นเงินสดที่มีมูลค่าตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไปในธุรกรรมครั้งเดียว อันนี้ถือว่าเข้าเกณฑ์ที่ต้องรายงานให้ทางสำนักงานปปงทราบทันทีครับ ทีนี้ธุรกรรมที่น่าสงสัยเนี่ยมันต่างออกไปเลยครับ ที่น่าสนใจมากก็คือ มันไม่ได้มีเกณฑ์เรื่องจำนวนเงินขั้นต่ำเลยแม้แต่บาทเดียว แค่มีเหตุอันควรให้สงสัยก็เข้าข่ายแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของลูกค้าที่ดูแปลกๆ หรือมีความพยายามจะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ แบบนี้ก็ต้องรายงานทั้งหมดครับ พอเรารู้แล้วว่าธุรกรรมแบบไหนที่ต้องรายงานคำถามต่อมาก็คือ แล้วขั้นตอนในทางปฏิบัติล่ะ ตั้งแต่การกรอกแบบฟอร์มไปจนถึงการส่งรายงาน มันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ
สไลด์นี้สรุปประเด็นสำคัญไว้ชัดเจนมากครับ แต่จุดที่อยากให้สังเกตเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของเวลาครับ ธุรกรรมเงินสดที่เกิน สอง ล้านบาทเนี่ยจะเป็นการรวบรวมข้อมูลแล้วส่งเป็นรายเดือน แต่สำหรับธุรกรรมที่น่าสงสัย กฎหมายมองว่ามันเป็นเรื่องด่วนกว่ามาก เลยกำหนดให้ต้องรายงานภายใน เจ็ด วันทันทีที่ผู้บริหารอนุมัติเลยนะครับ ความเร่งด่วนตรงนี้แหละครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าภาครัฐให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขนาดไหน
นี่คือตัวอย่างขั้นตอนการทำงานภายในที่ควรจะมีไว้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการกรอกเอกสารแล้วส่ง แต่คือการสร้างระบบตรวจสอบขึ้นมาเลย ตั้งแต่พนักงานด่านหน้าที่เจอสิ่งผิดปกติ แล้วก็ส่งเรื่องต่อเพื่อให้มีการวิเคราะห์ และสุดท้ายก็ตัดสินใจโดยผู้บริหาร สิ่งสำคัญก็คือทุกขั้นตอนต้องรวดเร็ว แล้วก็มีหลักฐานที่ชัดเจนครับ
พอรายงานพร้อมแล้วช่องทางการส่งก็มีหลักๆ อยู่ สาม ทางครับ คือจะไปยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานปปงก็ได้ หรือจะส่งทางไปรษณีย์แบบที่สามารถตรวจสอบผู้รับได้ หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือส่งผ่านระบบออนไลน์ที่ทางปปงเขากำหนดเอาไว้ครับ
มาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าธุรกรรมไหนมันน่าสงสัย เรามาดูตัวอย่างสัญญาณเตือนหรือที่เรียกกันว่า red flags ที่ควรจะต้องคอยจับตามองกันครับ
สัญญาณที่ชัดที่สุดเนี่ยมักจะมาจากพฤติกรรมของลูกค้าเองเลยครับ สังเกตง่ายๆเลยนะ อย่างเช่น ยืนกรานว่าจะใช้แต่เงินสดเยอะๆ พอถามถึงที่มาของเงินก็ตอบแบบเลี่ยงๆ หรือพยายามจะปกปิดตัวตนของเจ้าของเงินที่แท้จริง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วล่ะครับ นอกจากพฤติกรรมแล้วรูปแบบของธุรกรรมเองก็บอกอะไรได้เยอะเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของแพงๆ ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี หรือการรีบโปะหนี้ก้อนโตแบบผิดปกติ แต่ว่านะ สัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดเลยที่แบบว่าต้องรีบดำเนินการทันทีก็คือ การไปเจอว่าชื่อของลูกค้าเนี่ยปรากฏอยู่ในรายชื่อเฝ้าระวังของทางการครับ กรณีแบบนี้ถือเป็น red flag ที่ชัดเจนมาก และต้องรีบรายงานโดยด่วนเลย เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องมาดูกันด้วยว่ามีบุคคลหรือองค์กรไหนบ้างที่ได้รับการยกเว้น ไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎการรายงานธุรกรรมเหล่านี้ครับ
ตามกฎหมายเลยนะครับ ธุรกรรมที่ทำโดยพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ รัฐบาล หน่วยงานของรัฐต่างๆ รวมถึงรัฐวิสาหกิจ แล้วก็มูลนิธิบางแห่ง จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องทำการรายงานตามเกณฑ์ปกติครับ
แต่มีแต่ตัวโตๆเลยนะครับ จุดที่สำคัญมากๆ และต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ ข้อยกเว้นพวกนี้เนี่ยใช้บังคับกับธุรกรรมเงินสด หรือธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าธุรกรรมไหนเข้าข่ายน่าสงสัย ต่อให้คนทำธุรกรรมจะเป็นใครก็ตาม ก็ยังคงมีหน้าที่ต้องรายงานให้ปปมทราบเสมอครับ พูดง่ายๆ คือข้อยกเว้นนี้ไม่ครอบคลุมธุรกรรมที่น่าสงสัยนั่นเอง
และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปกันว่าบทบาทของผู้ประกอบอาชีพเหล่านี้ในภาพรวมของการต่อต้านอาชญากรรมทางการเงินนั้น มันมีความสำคัญยังไง ข้อความนี้สรุปเจตนารมณ์ของกฎหมายได้ดีที่สุดเลยครับ คือกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังให้ผู้ประกอบการต้องไปสืบสวนสอบสวนลูกค้าอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ต้องการให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบเฝ้าระวังทำหน้าที่เป็นเหมือนหูเป็นตากับรัฐ เมื่อพบเห็นความผิดปกติ ที่อาจจะเชื่อมโยงไปถึงการกระทำที่ผิดกฎหมายได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการรายงานธุรกรรมมันไม่ใช่แค่ภาระทางเอกสารที่น่าเบื่อนะครับ แต่มันคือบทบาทที่สำคัญมากในการเป็นแนวป้องกันอาชญากรรมทางการเงิน เพื่อรักษาความโปร่งใสของระบบเศรษฐกิจโดยรวมเอาไว้คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่การเข้าใจกฎหมาย แต่อยู่ที่ความพร้อมของทุกภาคส่วนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ที่สำคัญนี้ครับ